สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ จะได้มานำเสนอวิธีการเป็นมหาเศรษฐีหุ้น แบบง่ายๆและก็สบายใจนะครับ วันนี้ก็นะครับ หุ้นที่อยู่ในเรดาร์นะครับก็คือหุ้น NETBAY นะครับจำกัดมหาชน ราคาปิดตลาดนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ 21 นะครับก็คือ 16.20 บาทนะครับ คราวนี้ ผมก็มีไอเดียมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ก็คือเรานะครับกำหนด TP นะครับ1ก็คือกำหนด TP เป้าหมายนะครับ ที่เป็นตัวราคาหุ้นก็จะอยู่ที่ 19 บาทนะครับถึง 23 บาทนะครับ เพื่อนๆบางท่านอาจจะพึงพอใจที่ 18 บาทอย่างนี้ก็ออกได้นะครับ 17 บาทอย่างนี้ก็ออกได้นะครับอันนั้นขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการเงินลงทุนของแต่ละท่านนะครับเพราะบางท่านพอร์ตเล็กบางท่านพอร์ตใหญ่อย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้นะครับเรื่องของ นะครับ เรื่องของ TP คือเป้าหมายนะครับเป้าหมายกำไรในหุ้นตัวนี้นะครับ คราวนี้ในส่วนของราคาซื้อนะครับในส่วนของราคาซื้อในหุ้นตัวนี้ก็ไม่ควรจะเกิน 17 บาทนะครับจากหน้าราคาปัจจุบันเนี่ย 16.20 บาทเนี่ยก็ไม่ควรจะเกิน 17 บาทนะครับได้ต่ำกว่านี้ มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับอันนี้ก็คือกำหนดกรอบราคาที่เราจะเข้าซื้อนะครับหรือ EP นั่นเองนะครับ entry price นะครับ entry price เนี่ย ราคาที่เราจะเข้าซื้อนะครับคราวนี้ เรื่องของระยะเวลาการลงทุนในหุ้นตัวนี้นะครับ3ก็คือ hold position นะครับ hold position เนี่ย ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของเพื่อนๆด้วยนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบซื้อถือลงทุนในหุ้นตัวนี้แบบระยะสั้นหรือระยะยาวนะครับแต่สำหรับกลยุทธ์ลงทุนหุ้นอย่างไรได้กำไรตั้งแต่ซื้อนะครับ เราจะซื้อถือลงทุนในหุ้นตัวนี้ ระยะสั้นนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะพิจารณาตัดสินใจได้ด้วยตนเองนะครับผมก็เพียงแต่ว่านำเสนอข้อมูลเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้พิจารณาร่วมกันเท่านั้นเองนะครับก็ ความหมายของผมก็คือเราจะซื้อถือลงทุนเนี่ยภายใน2เดือนนะครับภายใน2เดือน ภายใน2เดือนก็คือ มีนาที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็ถึงพฤษภานะครับเหล่าๆนี้นะครับวันนี้วันที่22กุมภาใช่ไหมครับก็มันก็จะมีเศษๆอยู่ประมาณ 6-7 วันอย่างเงี้ยนะครับก็ภายใน2เดือนนิดๆอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ ก็ เป้าหมายกำไรก็เห็นน้ำเห็นเนื้อเลยนะครับท่านใดที่สนใจนะครับคอร์สเรียนหรือว่ากลยุทธ์ลงทุนหุ้นอย่างไรได้กำไรตั้งแต่ซื้อเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถพิจารณาใต้คลิปได้นะครับขอเพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุนได้รับเงินแสนเงินล้านแบบง่ายๆและสบายใจสวัสดีครับ